สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้เนี่ยคนไข้มาหาพี่หมอโชคด้วยการที่ฟันหน้าเนี่ยมีปัญหานะครับนี่ ซี่นี้มีปัญหาแล้วก็ จำเป็นที่จะต้องถอนออกนะครับเดี๋ยวดูรูป before ก่อนคือรักษารากมาแล้วแล้วฟันแตกหักเนาะ แล้วก็ไม่สามารถบูรณะได้เพราะแตกหักลึกมากก็จำเป็นที่จะต้องถอนทีนี้คนไข้ก็อายุน้อย เราก็เลยคุยกันว่าถ้าเราถอนปุ๊บแล้วเราฝังเลยเพลินทุกอย่างมันลงตัวคนไข้ฟันไม่เป็นหนองก็คือถอนปุ๊บฝังเสร็จใส่ตัวชั่วคราวให้ด้วยนะครับก็ในบางเคสเหมาะสมทำได้เราก็ยินดีทำให้นะครับ ทีนี้เนื่องจากคนไข้เป็นผู้หญิงนะครับก็เลยอยากจะ ทำรากเทียมและฟันสวยและที่ข้างๆเป็นฟันรักษารากมามีสีคล้ำรูปร่างโดยรวมอยากจะมีการปรับให้สีฟันทั้งหมดเนี่ยมีความเข้ากันได้มากขึ้นก็เลยคุยกับพี่หมอว่า ไหนๆทำที่นี่แล้วขอเพิ่มทำวีเนียร์เนี่ยอีกประมาณ5ซี่เพื่อให้เห็นรอยยิ้มที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น step เราก็จะเป็น ทำรากเทียมเสร็จแล้วรากเทียมยึดติดเรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ปากของคนไข้นะครับ พิมพ์ปากแล้วก็ทำ mock up นี่อันนี้คือฟันคนไข้ถ้ามีการปรับปรุงรูปร่างใดๆเนี่ยจะสวยคมแบบไหนซึ่งคุยกันเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นวิธีที่จะมากรอฟันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากรอฟันคนไข้นะครับก่อนจะกรอฟันเราจะทำ mock up ในคนไข้จริงเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันว่าสมมติวันนี้ถ้าจะมาทำแล้ว ผ่านการคุยเรียบร้อยถ้ามาทำวีเนียร์ ขั้นตอนพี่หมอเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับทีนี้ในขั้นตอนการ mock up นะครับอันนี้คือฟันคนไข้เนาะเราได้ทำการใส่ยาชาแล้วจะมีเลือดนิดหน่อยเนาะจะเห็นว่าสีคล้ำรูปร่างไม่ได้เนาะแล้วก็สิ่งที่คุยกันเนี่ยคือตัวปลายฟันของคนไข้เนี่ยตรงนี้นะครับจากที่เห็นเนี่ยคือมีช่องนะครับขนาดไม่เท่ากันแล้วก็จะเห็นว่าตรง curvy ตรงปลายฟันเนี่ยมันมีความโค้งมากนะครับโค้งโค้งโค้งคนไข้จะรู้สึกว่าฟันตัวเองเนี่ยเหมือนปลาฉลาม มากเกินไปนะครับซึ่งตรงนี้เป็นลักษณะที่ อยากจะแก้ไขนะครับเราก็เลยทำการจำลองดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าปลายเนี่ยตรงแล้วก็เก็บขอบได้ค่อนข้างตรงมนตรงนี้น้อยนะครับก็มีความเป็นอุดมคตินะครับซึ่งนี้เป็นรากเทียมนะเดี๋ยวเราจะทำการ mock up ให้ดูว่าถ้าเราแก้ไขทั้งหมดแล้วเป็นยังไงขั้นตอนก็คือเราจะทำเหมือนตัวแม่แบบจากตัวนี้เราทำแม่แบบมา ปึ๊บนะครับ เป็น แม่แบบเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการฉีดตัว mock up ตรงนี้เข้าไป อันนี้เป็นวัสดุตัวทำ temporary นะครับตัวชั่วคราวฉีดให้เต็ม จากนั้นก็จะซีดลงไป นะครับ จากนั้นก็จะซีดตรงนี้เข้าฟันกว้างค่ะคนไข้ ที่ mark เป็นขีดตรงกลางก็คือเส้น midline จะเห็นวัสดุที่มันเกินออกมานะครับเดี๋ยวเราจะเขี่ยออก นิดนึง โอเค เมื่อเราถอน mock up ออกมา ก็จะเห็นว่าตัว mock up เนี่ยอาจจะเต็มฟันนิดนึง จะทำให้ฟันคนไข้ยาวขึ้นตรงนี้นะครับ รู้ได้ยังไง อันนี้เป็นเงาของฟันเดิมคนไข้นะครับ อยู่นี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นฟันที่เราเติมขึ้นมา จะเห็นว่าในการเติมพวกนี้มันจะไม่เต็มนักนะ เดี๋ยวเราจะลองเติมให้คนไข้ แล้วเดี๋ยวให้คนไข้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เราได้ทำการ mock up เรียบร้อย อันนี้จะเป็นวัสดุอุดทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าขอบที่เราคุยไว้ แนะนำคนไข้ไว้นะครับ ว่าตัวขอบฟันเนี่ยมีความตรงขึ้น ตรงนี้มีความตรงขึ้นนะครับ ก็จะเติมความยาวปลายฟันให้คนไข้ รู้ได้จาก ตัวเงาของวัสดุนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวซี่นี้สีดำเราจะปิดสีให้วัสดุจะต้องมีความหนานิดนึง ส่วนเขี้ยวสองข้างนะครับ เราจะเน้นข้างนี้นะครับกับข้างนี้ เนื่องจากขนาดมันไม่ได้เป๊ะร้อยนะครับ เราก็จะอาจจะข้างนี้จะเด่นกว่าข้างนี้นิดนึง ซึ่งเดี๋ยวตอนทำจริงเนี่ยจะให้ออกมาได้กลมกลืนมากกว่านี้นะครับ